สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลาสในวันนี้วันอังคารนะคะ เรามาเจอกันก็จะเป็นในเรื่องของ สิบหก กฎทองของความสำเร็จนะคะ แต่วันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยววันนี้โค้ชจะพูดในเรื่องของแบบว่าคือ บทจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเราเนี่ยก็คือแบบจะเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะหาแฟนฝรั่งอะแต่จริงๆแล้วอะค่ะ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันควรที่จะเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ นี่คือนะคะโค้ชก็จึงแบบว่าคือวาดแผนผังนี้ขึ้นมานะคะว่าคือเราเคยถามตัวเองไหมว่าคือคือณตอนนี้คือตัวเราน่ะอยู่ตรงไหนนะคะ คือคือชีวิตเราที่ดำเนินมาตอนนี้นะคะ คือเราอยู่ตรงไหน คือ area ใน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 แบบว่าคือในใน area ในพื้นที่ชีวิตของเราเนี่ยก็คือตัวเราอยู่จุดไหนนะคะ มันมันจึงมีการนะคะ คือโค้ชโค้ชแบ่งนะคะ แผนผังนะคะ ออกมาเป็นแบบนี่นี่คือนี่คือพื้นที่ในชีวิตเรานะคะ เราตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ว่าคือถามตัวเองว่าก็คือว่า where you are now ก็คือแบบเราอยู่ตรงไหนในพื้นที่ของชีวิตของเรานะตอนนี้นะคะ สมมุติว่าคือนี่คือเป้าหมาย สมมติว่าณตอนนี้คือเป้าหมายของเรานะคะ goal เราเนี่ยเป้าหมายของเราก็คือความรักนะคะ คือคุณต้องการที่จะมีความรัก คุณต้องการที่จะมีแบบว่าคือ romance relationship ที่แบบว่า perfect นะคะ คือคุณมีเป้าหมายว่าเออแบบว่าคือผู้ชายที่เราต้องการเนี่ยเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะเริ่มต้นนะคะ ที่จะสร้างเสน่ห์แล้วก็แบบว่าคือดึงดูด แล้วก็คือทำให้คุณเนี่ยคือเป็นคนที่แบบ คือมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จ มันเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะนะคะ อันนี้คือโค้ชตั้งขึ้นมานะคะว่า เนี่ย start here นะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณจะเห็นหรือเปล่านะคะ อันน่ะเริ่มต้นจากตรงนี้คือจริงๆแล้วคือชีวิตมันเริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคือหก area นะคะเนี้ยมันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะในชีวิตเราที่ถ้าเรานะคะเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ในวันนี้ คุณต้องเริ่มต้นจากจุดนี้ค่ะเออก็คือว่าเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้เป้าหมายเราอยู่ที่ลำดับที่เจ็ดแต่คุณต้องอยู่ในลำดับที่หนึ่งคุณต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ เพื่อที่เราเนี่ยก็คือคุณจะได้สร้างคุณค่านะคะให้คู่ควรกับเป้าหมายของเรา ไม่ว่าเป้าหมายตรงนี้ของคุณจะเป็นอะไร ไม่ว่าเป้าหมายวันนี้จะเป็นเรื่องความรักคุณจะอยากได้รถได้บ้านได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณสิ่งที่คุณควรจะเริ่มนะคะ มันควรที่จะเริ่มลำดับที่หนึ่งเรามาดูกันนะคะว่าอ่าคือพื้นที่ในชีวิตของคนเราเนี่ยก็คือมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ มันแบ่งออกทั้งหมดเป็นเจ็ดพื้นที่ด้วยกันนะคะ มันแบ่งออกเป็นเจ็ดพื้นที่ด้วยกันนะคะ พื้นที่ที่หนึ่งเลยที่คุณควรที่จะลงมาสำรวจมากที่สุดก็คือว่าในเรื่องของนะคะ confidence แล้วก็ self image นะคะ ก็คือว่าความมั่นใจในตัวเองนะคะ ก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกนั่นเอง ที่คุณควรที่จะเริ่มที่จะมาสำรวจพื้นที่ว่าใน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 จุดจุดเนี้ยนะคะ ในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยก็คือว่า คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงนะคะ คุณคิดว่าคือจุดเด่นจุดด้อยของคุณน่ะมันอยู่ตรงไหน บุคลิกภาพตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนนะคะ คุณควรที่จะหันมาสำรวจพื้นที่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยว detail ลึกๆลงไปแล้วเนี่ยนะคะว่าในการตั้งคำถามเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองมาให้เป็นความมั่นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย เราควรที่จะเริ่มจากตรงไหน เราควรที่จะตั้งคำถามยังไงให้กับตัวเองนะคะ เราควรที่จะสำรวจตัวเองอย่างไรบ้าง ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาพูดคุยกันในคลาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงในช่วงหนึ่งทุ่มนะคะในคลาสของเรา แต่วันนี้คือโค้ชจะเอาคลิปวิดีโอนี้มาให้ทุกคนดูแผนผังก่อนว่า การที่คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ การที่คุณจะไปสู่เป้าหมายนั้นน่ะ มันควรที่จะมีวิธีการการลงมือทำโดยการเริ่มต้นจากการนะคะสำรวจตัวเองในทุกๆ area ในพื้นที่ในชีวิตของเรานะคะ พื้นที่ที่หนึ่งเลยก็คือว่าคุณจะต้องนะคะเป็นคนที่นะคะคือสำรวจความมั่นใจแล้วก็บุคลิกภาพภายนอกของเรานะคะทีนี้ลำดับที่สองนะคะที่มีความสำคัญเอามากๆเลยนะคะในการที่เราจะเริ่มสำรวจแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยก็คือในเรื่องของ health นะคะแล้วก็ well-being นะคะก็คือในเรื่องของสุขภาพนี่คือสำคัญที่สุดเลยนะคะว่า เราต้องลองนะคะมาเราต้องเราต้องลองไม่ลองอะค่ะคือเราต้องมาเริ่มที่จะสำรวจนะคะว่าคือตัวเราเนี่ยคือสุขภาพเนี่ยเป็นยังไงนะคะคือการออกกำลังกายของคุณโอเคไหมคุณจัดแบ่งเวลาการออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าในชีวิตไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะคุณควรที่จะเริ่มที่จะมาบูสต์พลังงานถ้าคุณอยากที่จะไปถึงเป้าหมายคุณต้องนะคะก็คือทำจุดนี้ให้ดีคุณต้องเริ่มที่จะมาสำรวจแอเรียในพื้นที่ตรงนี้แล้วแหละนะคะว่าคือสุขภาพเนี่ยเป็นยังไงนะคะคือออกกำลังกายเป็นยังไงไดเอทเป็นยังไงนะคะอยากที่จะลดหุ่นนู่นนั่นนี่นะคะมีการวางแผนการกินอาหารยังไงมีการวางแผนการออกกำลังกายยังไงคุณก็จะต้องมาสำรวจพื้นที่ตรงนี้ค่ะพื้นที่ที่สองนะทีนี้พื้นที่ที่สามนะคะที่เป็นสิ่งที่สำคัญอีกเช่นกันนะคะก็คือในเรื่องของแบบว่าคือโซเชียลแหละในเรื่องของแบบว่าคือเพื่อนแล้วก็ครอบครัวนะคะว่าคือเป็นยังไงนะคะความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนนะคะเป็นยังไงนะคะความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวเนี่ยเป็นยังไงเราเนี่ยคือแบบว่ามัวแต่หลงกับโลกโซเชียลออนไลน์จนลืมแบบว่าคือคนที่อยู่ข้างๆไปหรือเปล่าลืมเพื่อนสนิทไปไหมหรือว่าแบบคือครอบครัวพ่อแม่อะไรแบบนี้นะคะหรือว่าความสัมพันธ์ของเรากับคนในครอบครัวเนี่ยความสัมพันธ์ของเรากับพี่น้องเนี่ยเป็นยังไงนะคะคือความสัมพันธ์เนี่ย ดีไหมกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับญาติพี่น้องของเรานะคะเราก็ต้องสำรวจพื้นที่ตรงนี้แล้วมันก็จะต้องมีการจัดการด้วยค่ะให้มัน balance ในชีวิตของเรานะคะเขาบอกว่าคือการที่เราเนี่ยคือจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยเราควรที่จะนะคะ เป็นคนที่นะคะคือ manage เก่งนะคะก็คือว่าคือทำให้ชีวิตของเรามันสมดุลนั่นเองนะคะในทุกๆพื้นที่แล้วการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะการที่เราเนี่ยแบบอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะคืออยากจะเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้นอ่ะมันมันมันต้องเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะคะคือมันจะต้องเป็นไปเหมือนโดมิโนนะคะเออมันจะต้องทำให้มัน balance มันถึงจะแบบมันถึงจะสมดุลมันถึงจะทำให้แบบคือเราไปสู่เป้าหมายได้ ได้ได้ดีนะคะเพราะว่าการที่เราเปลี่ยนนะคะเราทำสนใจอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปและอีกส่วนหนึ่งมันขาดส่วนหนึ่งมันเกินแบบเนี้ยมันไม่ balance มันก็ไม่ได้นะคะมันก็จะเกิดการไม่สมดุลกันนะคะแล้วทีนี้มาถึงข้อที่สี่นี่ก็สำคัญมากๆเลยก็คือในเรื่องของเงินค่ะเรื่องของ money เรื่องของเงินในจุดจุดนี้เนี่ยนะคะคุณต้องมาลงมาสำรวจแล้วหรอว่าเอ๊ะเงินนะคะที่เราทำงานอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะมีเงินเก็บบ้างไหมนะคะมีมีหนี้มากน้อยแค่ไหนที่หนี้บัตรเครดิตหรือว่ามีหนี้พรุงพรังหรือว่าทำงานไปวันๆโดยที่ว่าพอเส้นตกสิ้นเดือนมาก็ขาดขาดเกินเกินอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณเป็นแบบนี้อยู่อยู่นะคะนะคะคุณอย่าคิดว่า คุณอย่าคิดว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินน่ะแล้วคุณน่ะจะจะมาแก้ปัญหาโดยการที่ว่าคุณจะมาหาคนรักหาฝรั่งมามาช่วยที่จะมามาชดเชยมาต่อเติมในส่วนที่คุณขาดเนี่ยมันเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องเลยนะคะแล้วในจุดจุดนี้นะคะถ้าคุณมีถ้าคุณมีทัศนคติแบบนี้นะคะมันก็จะทำให้ถ้าคุณขาดถ้าคุณขาดแคลนในเรื่องของมันนี่ในเรื่องของเงินเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เสน่ห์ของคุณมันลดลงเวลาที่คุณไปคุยกับฝรั่งนะคะคุณก็เลยไม่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเพราะว่าคุณเนี่ยขาดแคลนตรงนี้อยู่คุณจัดการพื้นที่ในชีวิตของตรงนี้ของคุณไม่ดีนะคะมันเป็นทัศนคติที่ผิดนะคะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะหาแฟนฝรั่งมาเป้าหมายของคุณคือคุณอยากจะหาแฟนฝรั่งมาช่วยใช้หนี้มาช่วยแบบว่า จุนเจือในส่วนที่คุณขาดแคลนซึ่งตรงนี้มันไม่ถูกต้องนะคะคุณจะต้องเริ่มจากการเติมเต็มตรงนี้ให้มันสมดุลแก้ไขตรงนี้ก่อนแล้วมันถึงจะสร้างเสน่ห์แล้วก็ถึงจะดึงดูดให้คุณน่ะมีเสน่ห์ที่จะมาดึงดูดความรักเอออันนี้นะคะมันสำคัญมากๆก็คือว่าเราจะต้องเริ่มที่จะมาสำรวจในเรื่องของเงินทองของเราแล้วแหละว่าเป็นยังไงมีเงินเก็บบ้างไหมเคยตั้งเป้าการเก็บเงินบ้างหรือเปล่าในชีวิตอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเอ่อ เคยคิดจากจะแบบว่าคือหารายได้เพิ่มไหมในเมื่อแบบว่าคือเราทำงานประจำแล้วเงินเรามัน ไม่เพียงพอเราไม่มีเงินเก็บเราจะหารายได้ยังไงกันหาแบบว่าเออทำออนไลน์ดีไหมนู่นนั่นนี่เราจะต้องลงมาสำรวจพื้นที่ตรงนี้แทนที่คุณจะไปคิดที่ว่าจะหาทางลัดโดยการหาแฟนมาช่วยชดเชยในสิ่งที่คุณขาดแคลนตรงนี้ เรามองว่ามันไม่ถูกต้องนะคะเราจะต้องแบบว่าคือช่วยเหลือตัวเองทำให้มันเต็มที่ก่อนนะคะมันถึงจะช่วยแบบว่าคือสร้างเสน่ห์แล้วก็แบบเออพัฒนาตัวเราเองให้มีความน่าดึงดูดให้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมานะคะทีนี้อ่าต่อไปอันนี้ก็สำคัญมาข้อที่ห้านะคะมาพื้นที่ที่ห้าเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองค่ะ พัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรบ้างพัฒนาตัวเองในเรื่องของความรู้นะในเรื่องของจิตใจในเรื่องของอารมณ์ความคิดต่างๆในจุดของตรงนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้เราต้องลงมาสำรวจแล้วเราว่าคือเราเนี่ยเป็นคนแบบว่าคือบุคลิกยังไงจิตใจเป็นยังไงความคิดเราเป็นยังไง ต้องมาสำรวจตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มันให้มันแบบว่าคือดีขึ้นเก่งขึ้นให้เป็นคนที่แบบว่าเออถ้าเราเป็นคนที่แบบมีนิสัยที่แบบ มีนิสัยไม่ค่อยจะดี เราคิดว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนของเรา มันเป็นข้อเสียของเรานะ เราก็ต้องเริ่มที่จะมามามาแบ่งจุดในการสำรวจแล้วแล้วค่ะว่า คือข้อเสียของเราคืออะไร ข้อดีของเราคืออะไร เออ ในจุดจุดนี้เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมันมันก็มีเยอะแยะมากมายเลยที่เราอาจจะต้องเรียนรู้นะคะ เหมือนอย่างที่โค้ชเคยบอกไปว่า มาทำไมมันถึงจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ อี คิว ในเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ การจัดการความคิดตัวเอง แบบนี้มันมีผลหลายอย่างที่มันจะไปถึงในเรื่องของความรักนะคะ มันส่งผลมากเลยนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่ area ที่หนึ่งจนถึง area ที่ห้าเนี่ย มันจะส่งผลกับเป้าหมายของคุณก็คือ goal ก็คือแบบในจุดที่คุณอยากจะได้ความรักเนี่ย มันจะส่งผลถึงตรงนี้มากนะคะ ว่ามันมันไอพอยิ่งมาถึงข้อห้าแล้วอะค่ะ มันยิ่งแบบเป็นจุดที่แบบว่าคือสำคัญมากเลยอะที่เราจะต้องแบบว่าเออพัฒนาตัวเองให้เราเนี่ยคือพัฒนาตัวเองให้เราเป็นคนมีคุณค่านั่นแหละนะคะ มันถึงจะดึงดูด ตรงเนี้ยมันถึงจะดึงดูดในเรื่องของความรักนะในเรื่องของ relationship ต่างๆนะคะ เดี๋ยวพอมาถึงในเรื่องของความรัก relationship น่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเราก็จะมามาพูดคุยกันนะคะ มาตั้งเป้าว่าเออเรามีเป้าหมายยังไง เรามีแบบ สเปคของเราเป็นยังไง เราทำยังไงเราถึงจะได้สิ่งเหล่านั้นมา เราถึงจะได้แบบว่าคือคนที่ใช่มาครอบครองนะ มันก็จะเริ่มจากการที่เราอ่ะก็จะต้องมามาพัฒนาตั้งแต่ตรงเนี้ยตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าคือในเรื่องของบุคลิกภาพนะคะ เพราะว่าเนี่ยอย่างเป็นมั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 นด้วยเหตุนี้แหละค่ะ คือโค้ชถึงได้แบบว่าคือจัด หัวข้อในการสอนวันวันพุธใช่ไหมที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการปรับภาพลักษณ์ เพื่อความสำเร็จนะคะ เพราะว่าคือเราเนี่ยแบบ ถึงแม้ว่าเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบว่าเอ้ย อี คิว ดี ภาษาเก่งนะคะ หน้าที่การงานดี การเงินดีนะคะ แต่ว่าเราอ่ะขาดในเรื่องของบุคลิกภาพ ขาดในเรื่องของความมั่นใจ ขาดในเรื่องแบบว่าคือ self image นะคะ ในเรื่องของแบบว่าคือบุคลิกการแต่งเนื้อแต่งตัวที่จะสร้างความประทับใจในครั้งแรกเนี่ย มันมีความสำคัญมากนะคะ โค้ชเลยเล็งเห็นความสำคัญในจุดนี้นะคะ ก็เลยได้แบบว่าคือถึงจัด topic นี้ขึ้นมาที่จะแบบว่าเออจะเอามาแบบคืออ่ามาพูดคุยนะคะ แล้วก็มาคือสอนให้ทุกคนเนี่ยก็คือแบบว่าคือเล็งเห็นความสำคัญของของภาพลักษณ์ว่าคือภาพลักษณ์น่ะมันมีความสำคัญยังไง แล้วในเรื่องของภาพลักษณ์นะคะ ในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ภาพลักษณ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งตัวนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยแต่งตัวเป็นแล้วนะคะ แต่งตัวเก่งแต่งตัวเก๋แล้ว แต่ว่าคือยังขาดในเรื่องของภาษากายหรือเปล่า เวลาที่แบบเออเราจะไปออกเดทหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าเราจะไปแบบไปพบลูกค้าในเรื่องของหน้าที่การงานแบบเนี้ยนะคะ ภาพลักษณ์เราโอเคนะในเรื่องของการแต่งตัวเราดีแต่ว่า ในเรื่องของบุคลิกภาพอ่ะมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการแต่งตัวแต่ว่ามันเกี่ยวกับในเรื่องของภาษากายการใช้ body language นะคะแล้วก็ในเรื่องของมารยาทในการเข้าสังคมต่างๆตรงเนี้ยซึ่งมันมีความสำคัญมากๆเลยแล้วก็โดยเฉพาะนะคะ พวกเราเนี่ยนะคะก็คือแบบนะจะแต่งงานกับฝรั่งจะเข้าสังคมกับต่างชาติอะไรแบบเนี้ยโค้ชมองว่ามันมีความสำคัญมากที่เราอ่ะควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องของมารยาทเวลาที่เราเข้าไปเข้าสังคมเวลาที่เราไปออกงานกับแฟนกับสามีอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เลยเป็นที่มาว่าเออทำไมเราจะต้องแบบเออมาเล็งเห็นความสำคัญของจุดจุดนี้นะคะที่เราแบบอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าใน topic ของวันนี้วันอังคารเนี่ยเราเรียนรู้กันในเรื่องของสิบหกกฎทองของความสำเร็จของนโปเลียนฮิลส์นะคะก็ เราจะไม่ได้พูดกันเฉพาะในเรื่องของของความรักของแบบว่าคือแนวทางการประสบที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการหาแฟนต่างชาติแต่เราจะ cover ไปถึงเรื่องของแบบว่าคือประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะกฎสิบหกข้อนี้คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้อย่างแบบยอดเยี่ยมแล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักเรียนที่ดีถ้าคุณเรียนแล้วนะคะแล้วคุณปฏิบัติตามคุณเอาไปทำตามอย่างเคร่งครัดคุณเอาไปปฏิบัติตามโดยแบบ อย่างตั้งใจแล้วก็คือลงมือทำทันทีไม่มีข้ออ้างเนี่ยยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะก็โอเคเดี๋ยวเรานะคะรายละเอียด detail ลึกๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในคลาสในในคืนนี้นะคะหนึ่งทุ่มตรงนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะโอเคค่ะแล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ